รายการ Greenfarm variety ช่วง Inside Farm
ร่วมสนับสนุนโดย
แปซิฟิกเมล็ดพันธุ์ ชื่อที่ชาวไร่ภูมิใจในผลผลิต
ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกใช้น้อยงามทนผลดก ค่ะท่านผู้ชมคะเข้ามาสู่ช่วงนี้นะคะดิฉันขออนุญาตเปิดตัวค่ะเปิดตัวบุคคลที่ทำให้เราได้มาที่สถานที่แห่งนี้คุณพรชัยหรือว่าน้องลักษณ์แห่งพรปรีชาการเกษตร นะคะค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชมคะถ้าหากว่าเราไม่มีโอกาสได้รู้จักกับบุคคลที่เขาคุ้นเคยแล้วสนิทสนมกับเกษตรกรในพื้นที่การที่เราจะได้เบาะแสของคนขยันนี่มันก็ไม่ธรรมดาเลยนะลักษณ์เนอะ
ครับ
ค่ะก่อนอื่นพี่ต้องถามก่อนคุ้นเคยกับคุณอำนาจมานานหรือยังอะ
โอ้ ยี่สิบ กว่าปีแล้วครับ
ยี่สิบกว่าปีแล้วเหรอ
ครับ ยี่สิบ กว่าปี
โอ้แสดงว่าเป็นลูกค้าเก่าแก่ด้วยใช่ไหม
ครับเก่าแก่ ตั้งแต่ก่อนจะทำกิจการนะ ตั้งแต่เราเป็นเซลส์เลยก็ได้ครับส่วนหนึ่งครับ
อ๋อเหรอคะโอ้ค่ะ
แล้วก็ได้รู้จักกับทางพี่อำนาจ
อืมอืมอืม
ครับแกก็เป็นเกษตรกรที่ขยันมาก ความก้าวหน้า
เอ้ยุคแรกๆเนี่ยเขาทำอะไรอ่ะ
ทำไร่ปลูกผักตามฤดูกาล อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ค่ะ
ครับ หลัง ๆ ก็ได้มีการ อ่า แนะนำวางแผนกันว่า เอ๊ะ พี่เราควรจะต้องดูเรื่องสภาวะเศรษฐกิจนะอะไรที่
อ่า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 
ควรปลูกช่วงไหน
อืมอืมอืม
หรือว่า มีอะไร สมัยนั้นเราก็ยังอาจจะยัง ยังอาจจะไม่ได้ช่ำชองมาก
อืมอืม
ใช่ไหมครับ เราก็จะดูว่า เอ่อ อะไรที่ ที่ เอ๊ะ มันจะแมตช์กับตลาด
อ่า
เพราะว่าจริงๆบ้านเราเนี่ยบางครั้งก็เจอปัญหาเรื่องเขาปลูกก็ปลูกตามกัน
อ่า
ราคาดีก็เฮโลปลูก ราคาไม่ดีก็หน้าก็จะเหงา
อ่าอ่า อ่า
ใช่ไหมฮะทางพี่อำนาจเนี่ย
เออ
เป็น เป็นเกษตรกรหัวก้าวหน้า
ค่ะ
มากๆนะครับ
ค่ะ
ในบางเรื่องเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นอาจารย์ผมด้วยในบางเรื่อง เพราะว่าเราก็เรียนรู้ซึ่งกันและกัน
อืม อืมค่ะ
นะครับทีนี้อย่าง อย่างของพี่อำนาจเนี่ยบางทีใน ใน ในทริคเล็กๆน้อยๆบางอย่างเนี่ย ทางผมเองผมอาจจะเป็น อ่า เราคิดว่าเราอาจจะมีความรู้ทางเรื่องการเกษตรประมาณนึง แต่ว่า
อืม
สุดท้ายแล้วเราก็ยังต้องเรียนรู้กับเกษตรกร
อืม
ครับ อย่างพี่อำนาจเนี่ยบางทีเราก็ อ่า มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ หรือว่าเวลาแกเอาปุ๋ยเอาเคมีเกษตรเอาอะไรไปใช้ก็ตามเนี่ย
อืม
บางทีแกก็จะมี มีการสังเกต
อืมอืม
ว่า บางครั้งแกก็เป็นคนมาบอกผมเองด้วย เอ้ย เฮียรัก ตัวนี้น่าจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้
อ๋อเหรอ
อะไรอย่างเงี้ย
อ่านะคะ
นะครับ ต้องบอกว่าแกเป็นหัวก้าวหน้ามากๆ แล้วเก่งเก่งมาก
อ่า ในสิ่งที่เออน้องรักบอกกับพี่เนี่ยว่าแกตั้งข้อสังเกตอะไรได้เองเนี่ยพี่จะให้แกไปสอนพี่เหมือนกัน
อืมครับ
เรื่องของการเลือกใช้ปุ๋ยในการจัดการดาวเรือง
ครับ
ถือว่ายังคงมาเดินสายเพื่อเขาเรียกว่าเปิดวิชั่นของมืออาชีพให้รู้ว่าการปลูกดาวเรืองตัดดอกแบบมืออาชีพนั้นเขามีเทคนิคสำคัญอย่างไรเชื่อหรือไม่ว่าปุ๋ยมีบทบาทสำคัญในการที่จะ จัดการต้นดาวเรืองนี่แหละ วันนี้ต้องขออนุญาตมาล้วงลูกแหละ ในเรื่องของการปลูกเบื้องต้นเนี่ย ถามว่าในสภาพคลองหาดก็ดี หรือว่าวังน้ำเย็นก็ดีอะ
ก็
สำหรับเตรียมดินเหล่านี้
ครับ
รองพื้นต้องใช้ไหมปุ๋ยรองพื้นอะ
ต้องต้องใช้ครับ
เออ
ก็รองพื้นนี่จะโตเร็วครับ ผมรองพื้นไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็เราก็ปล่อยน้ำถ้าฝนตกเราก็ไม่ต้องปล่อยให้ปุ๋ยละลายครับ
อืม สูตรอะไรอะ
ยี่สิบห้าจุดเจ็ดครับ
ตัวหน้าสูงไว้ก่อนเป็นปุ๋ยรองพื้น
ครับ ครับปุ๋ยรองพื้น
รองแล้วเนี่ย ทิ้งช่วงไหมก่อนจะต้นกล้าเอามาวาง
สักอาทิตย์หนึ่งให้ปุ๋ยละลาย
ให้ปุ๋ยละลายก่อนและหลังจากนั้นเนี่ย
ครับผม
จะให้เขาต่อเนี่ย
ยี่สิบห้าจุดเจ็ดเราลงไปได้ได้อาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
อาทิตย์หนึ่งถึงสิบห้าวันเราก็ลงสูตรเสมอลงได้ครับ ช่วงเราเราตกพุ่มเด็ดยอด
ภาษาที่ว่าตกพุ่มเด็ดยอดนี่ก็คือว่า
ครับ นับนับคู่ครับ
นับคู่เออเออ
นับคู่อย่างนี้ครับถ้าขึ้นมาหกคู่
ค่ะค่ะ
มันก็จะได้คู่ละสองดอกครับ
คู่ คู่ละสองดอกนะคะ
ครับ ถ้าเด็ดถ้าเด็ดสามเหลือไว้สามคู่
ค่ะ
มันก็ได้ดอกน้อยครับน้อยดอกไม่ดอกใหญ่
อ๋อ
เราก็จะได้ดอกใหญ่หกดอกครับ
เด็ดหก โอ้โห แล้วไปเด็ดยอดเพราะเขาแตกเยอะแยะอย่างเงี้ย เขาไม่แย่งอาหารกันแย่เหรอใช่ไหม
แล้วก็ใส่สูตรเสมอลงไปเลยครับ
มันก็จะทำให้ยอดของดาวเรืองที่เราต้องการวัตถุประสงค์ที่ให้เขาแตกมาเพื่อให้เป็นดอกเนี่ยมีมากขึ้น
ครับ ครับ
อันนี้สูตรเสมอมีบทบาท
มีบทบาทครับ
แล้วสูตรเสมอที่ใช้ใช้สูตร
สิบหก
สิบหก
ครับ
สิบหก สิบหก
สามตัว
พี่วสันต์เนี่ยเขาเป็นผู้จัดการฝ่ายส่งเสริม
ครับ
พี่เลยอยากจะรู้ว่าเรามีสูตร สิบเจ็ด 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 ด้วยเนี่ย สามารถเอามาใช้ได้ไหม มัน
ก็สามารถนำมาใช้ได้ครับ
ในช่วงที่เขาจะให้ระยะที่สองเนี่ยนะ
อ่า มันเป็นช่วง period เดียวกัน
อ่าอ่า
ครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าช่วงฝนชุกเนี่ย
ค่ะ
ก็จะแนะนำเป็น สิบเจ็ด สามตัว ซึ่งอยู่ในกลุ่มโนวา
อืม
ครับ ซึ่งมันมีคุณสมบัติในการเราเอามาใช้ช่วงฝนชุกครับเพราะมันมีสารลดการสูญเสียไนโตรเจน
อืม อืม อ๋อ
เพราะถ้าฝนชุกเนี่ยไนโตรเจนเนี่ยเราก็รู้กันดีอยู่แล้วว่ามันมีโอกาสสูญเสีย
อ๋อ อืม อืมอืม
ครับ
อืมอืม
แต่ในไอตัวในกลุ่มโนวาเนี่ย
ค่ะ
สิบเจ็ด สามตัวเนี้ยจะมีสารลดการสูญเสียของไนโตรเจนอยู่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ยังไม่เคยลองใช่ไหมยังไม่เคยลอง
ยังครับยังไม่เคยลองครับยังครับ
อ่า
เชื่อหรือไม่ว่าปุ๋ยมีบทบาทสำคัญ คุณอำนาจลองเรามีสูตร
ได้อยู่ครับ
สิบเจ็ด สิบเจ็ด
ครับ
ตัว
มาให้ลองทดสอบด้วย
ครับ
แต่ทีนี้คือว่าไปกับสายน้ำหรือฝังดินครับ
อ่า ถ้าให้ทางสายน้ำเราก็ละลาย เสร็จแล้วก็เอาน้ำปุ๋ยที่ละลายได้ก็อัดเข้าระบบน้ำเลยหรือ
ครับ
ปกติให้เนี่ย
จะโรยทางดินก็ได้
ปกติให้ให้ปุ๋ยทั้งสองวิธีการใช่ไหม
ถ้ายังไงก็ได้ครับ
ผมให้สองสองอย่างครับ
สองอย่างเลย
ครับ
อืม
ค่ะ
ผมจะฝังไปก่อนครับ
ค่ะ
ครับ
พอดาวเรืองแตกทรงพุ่มใกล้ตุ่มดอกเล็กๆขนาดนี้ผมก็ฝัง
ค่ะ
สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด บวก สิบห้า ศูนย์ โรยสองข้างแล้วก็กบเลยครับ
สองระบบเลย
ครับ
ทั้งฝังด้วย
แต่ยังไม่ได้กินเลยครับ
ยังไม่ได้กิน
ครับก็จะกินก็ประมาณเนี้ยครับ
ให้เขาดอก
อืม
ครับ
ค่อยๆแย้มหน่อยหนึ่ง
ครับ ก็ประมาณนี้เขาจะได้ยินฝัง
ไม่ว่าจะฤดูไหนเอาสิบห้าศูนย์ศูนย์
ครับ
มาผสม
ก็ผสมครับ
พร้อมกับไอ้สูตร
อืม
สิบสาม
สาม
สิบสาม
สิบสามสิบเอ็ด
ครับ
ยี่สิบเอ็ด ด้วย แต่เหตุผลที่เอา
ครับ
สิบห้าศูนย์ศูนย์ มาปนนี่คุณอำนาจมองว่าประโยชน์ของเขาคืออะไรอ่ะ
ผมมองดูมันน่าจะแข็งดีนะ
ก้านแข็งเหรอ
ครับ ครับเป็นแคลเซียมครับแคลเซียมเยอะ
แคลเซียม
อ๋อ
ครับ
สูตรนี้แคลเซียมสูง
อ๋อ
ครับแคลเซียมสูง
อ๋อ ทีนี้พี่พี่สงสัยนิดนึงว่า
ครับ
เวลาเราจะตัดสินใจที่จะเรามาดูแลเพื่อวางแผนเอาดอกเขาเนี่ยบางครั้งอาจจะเป็นเรื่องของราคา
ครับ ครับผม ครับผม
ก็ได้ว่าเฮ้ยตอนนี้ราคามันไม่ดีกว่าไม่ต้องปล่อยดอกบานเยอะก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันมีเรื่องของการเอาเอาปุ๋ยมามาชะลอมันก่อนไหมหรือว่าเราดูว่า
ไม่ มันถึงเวลามันชะลอไม่ได้ครับ
มันอ๋อเหรอเหรอ
ครับผม ถึงเวลาคือว่าไอ้ตัวเนี้ยอย่างนี้อีกสองวัน
อ่ะยังไงก็ชะลอไม่ได้อ่าอ่า
อย่างอีกสองวันเราก็ตัดแล้วครับ
ตัดละ
ค่ะค่ะมันมีดอกตูมที่มันไม่โอกาสจะพัฒนาให้มันเป็นดอกใหญ่ไซส์ที่เราอยากได้เนี่ย
ล้นละครับ ครับ ครับ
มันไม่มีแล้วอ่ะ มันมีตัวกดมันหรือเปล่าว่าฉันจะสร้างกิ่งก้านใหม่แทนไอ้ช่วงทำดอกเยอะอ่ะรุ่นนั้นอ่ะ
ช่วงทำดอกเยอะจะถามจะทำให้เขาใหญ่ได้ไหมขนาดนี้
เออ
ไม่สามารถทำใหญ่ได้ครับ เพราะดอกใหญ่จะมีไม่เกินสามมีดครับ
สามีแรกอยู่
อ๋อ
ครับผม นี่ก็จะเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆครับ
อ๋อ อ๋อเหรอ
เล็กลงเรื่อยๆครับ แต่ทีนี้เราต้องการปริมาณดอก
อ๋อ
เราก็สามารถอัดแต่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ได้
อ๋อ
เพราะว่าอย่างเงี้ยออกมาเยอะเราก็ใส่ได้ครับ ดอกเยอะเราก็ต้องเพิ่มเพิ่มปุ๋ยครับ
อืมอืม
ปุ๋ย
อ
ครับ
ดอกืเล็ก
แล้ว
มอืม
ดอกเล็กหน่อยแต่ว่าปริมาณดอกได้เยอะ
ครับแล้วเราก็
อืม
ครับ
ก็
อืม
พอรุ่นนี้หมดปุ๊บเราสลับครับ สลับลงมาเป็นสูตรเสมอได้ครับ
อืม
สูตรต่ำลงมาอีก คือสร้างสร้างยอดใหม่
อืม ค่ะ
สร้างสร้าง
สร้างยอดใหม่
ครับสร้างยอด
ยอดใหม่
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตอบได้เลยว่าขาดไม่ได้หรอกอาหารเขาอะ
ใหม่ ไม่ได้ครับ
นะคะขอบคุณผู้ร่วมสนทนาว่าด้วยเรื่องของการจัดการปุ๋ยในกระบวนการผลิตดาวเรืองของสวนอำนาจรัก
ครับ ครับ
ขอบคุณทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ